สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาแนะนำวิธีการหาเงินง่ายๆ ด้วยวิธีการเช็คอิน ผ่านโปรแกรม True Money Wallet เมื่อเปิดโปรแกรม True Money Wallet ขึ้นมาแล้ว ให้เลื่อนลงมาด้านล่าง แล้วก็สไลด์แถบบาร์ไปเรื่อยๆ จนพบกับคำว่า ลุ้นรับโชคได้ทุกวัน และมีโลโก้ Alipay อยู่ข้างบน คลิกเพื่อเปิด จะพบกับคำว่าเช็คอินทุกวัน กดเช็คอิน เมื่อเช็คอินแล้ว เงินจะเข้าทันทีโดยมีข้อความแจ้งเตือนมายังโทรศัพท์ เมื่อเช็คอินครบ เจ็ด วัน จะได้เงินรวมถึง สิบห้า บาท และเมื่อเช็คอินครบ หนึ่ง อาทิตย์ ยังสามารถกลับมาเช็คอินได้ใหม่ แล้วเราจะได้เงินเพิ่มไปเรื่อยๆ อย่าลืมรีบทำก่อนที่จะหมดเขตกันด้วยนะครับ